การขออนุญาตประกอบธุรกิจสินเชื่อพิโกไฟแนนซ์ กระทรวงการคลังเล็งเห็นถึงความสำคัญและความจำเป็นที่ต้องเพิ่มช่องทางแหล่งเงินทุนในระบบให้กับประชาชนรายย่อย ซึ่งจะเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบไปพร้อมกันด้วย จึงได้อนุญาตให้มีการประกอบธุรกิจการให้สินเชื่อรายย่อยประเภทใหม่ในระบบสถาบันการเงินไทย ได้แก่สินเชื่อรายย่อยระดับจังหวัดภายใต้การกำกับหรือสินเชื่อพิโกไฟแนนซ์ สินเชื่อพิโกไฟแนนซ์แบ่งออกเป็น 2 ประเภท ได้แก่ประเภทพิโกไฟแนนซ์และประเภทพิโกพลัส ทั้งนี้สามารถยื่นคำขออนุญาตประกอบธุรกิจสินเชื่อพิโกไฟแนนซ์ได้ที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลัง ตามขั้นตอนง่ายๆดังนี้
ขั้นตอนที่ 1 นิติบุคคลจัดเตรียมเอกสารประกอบการยื่นคำขออนุญาตตามข้อแนะนำใน www.fpo.go.th ขั้นตอนที่ 2 ยื่นคำขอและเอกสารหลักฐานได้ที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง สาขาธนาคารออมสิน สาขาธนาคารธกส หรือส่งเอกสารทางไปรษณีย์มายังสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ขั้นตอนที่ 3 เจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบความครบถ้วนและความถูกต้องของเอกสาร ขั้นตอนที่ 4 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพิจารณาอนุญาตการประกอบธุรกิจภายใน 60 วันทำการจากขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนที่ 5 เจ้าหน้าที่แจ้งผลการพิจารณาให้ผู้ประกอบธุรกิจทราบ ขั้นตอนที่ 6 ผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับอนุญาตต้องเริ่มดำเนินการภายใน 1 ปี
สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานคลังจังหวัดลพบุรี